ซึ่งความหมายสื่อถึงชื่อเสียงของเมืองตระการพืชผลนะครับที่เป็นที่รู้จักในวงกว้างยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะและชุดที่สองนะคะชุดเฉลิมพระเกียรตินะคะสื่อถึงความเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ของชาวตระการพืชผลนับตั้งแต่วันที่สถาปนาเมืองนั่นเองค่ะ
ครับผมและก็ชุดที่สามครับชุดดอกไม้ไฟแห่งความจงรักภักดีครับเปรียบได้กับความจงรักภักดีของชาวตระการพืชผลที่มีต่อพระมหากษัตริย์ทุกยุคทุกสมัยครับ
ใช่แล้วค่ะและชุดที่สี่นะคะชุดดอกไม้บานที่ยิ่งใหญ่และยาวนานเป็นดอกไม้ไฟรูปดอกเบญจมาศและดอกโบตันนะคะซึ่งแสดงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน
นี่ฮะ
ตระการพืชผลนั่นเองค่ะ
ครับผมชุดที่ห้าครับมนต์เสน่ห์แห่งช่อดอกไม้ครับแสดงถึงความเจริญด้านกสิกรรมของเมืองตระการพืชผลครับที่ไม่เพียงนะครับแต่จะทำให้พืชผลเจริญเติบโตแต่หากยังมีผลผลิตที่งดงามออกมาอีกด้วยนะครับ
ค่ะและชุดที่หกนะคะชุดภาพวาดความทรงจำแห่งวัยเยาว์นะคะเป็นดอกไม้ไฟชุดพิเศษที่ปรากฏนะคะเป็นรูปรอยยิ้มรูปลูกเจี๊ยบซึ่งเป็นรูปที่เรานิยมวาดกันตั้งแต่สมัยเด็กๆนั่นเองค่ะ
โอ้ โอ้โหนี่นะครับความคิดสร้างสรรค์จริงนะครับชุดที่เจ็ดนะครับชุดน้อมเกล้าแด่องค์พระราชาครับ
ค่ะ มาแล้วลูกเจี๊ยบนะคะ
นี่มาแล้วนะฮะ เป็นการแสดงพลุสีเดียวล้วนนะครับซึ่งสื่อถึงความกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวเพื่อสรรเสริญพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์นะครับ
ค่ะและชุดที่แปดนะคะชุดสวนดอกไม้ต้องมนตรานะคะเป็นการแสดงอีกชุดหนึ่งนะคะที่ย้ำถึงความเจริญด้าน
นี่
เกษตรกรรมนะคะเมืองตระการพืชผลโดยดอกไม้ไฟจะเรียงตัวนั่นเอง
ครับผมและชุดที่เก้าครับชุดเทิดไท้องค์ราชันกษัตราผู้ยิ่งใหญ่ปิดท้ายนะครับด้วยการเน้นย้ำถึงความเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ของชาวตระการพืชผลที่ไม่มีวันจะเสื่อมคลายนะครับไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใดก็ตามนะฮะโอ้โหนี่ นะครับสุดยอดไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะและนี่นะคะก็เป็นผลงานจากทีมที่สองนะคะกับการประกวดพลุนะคะจากประเทศออสเตรเลียนะคะโดยทีมงานสมคอยไฟเวิร์กนะคะจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะแน่นอนว่าวันนี้บอกแล้วว่าทั้งห้าทีมเขาจัดเต็มจริงๆนะคะโอ้สวยงามมากๆเลยทีเดียว
โอ้ สุดยอดมากนะครับ อ้าวนะครับมาดูกันนี่
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
สวยงามจริงๆไม่ชอบกันจริงๆนะคะจากประเทศ
ยังไม่พอยังไม่พอโอ้โห อีกเยอะครับนี่ ลูกนี้ดู
มาอีก
ใหญ่มากโอ้โห
ใครมีกล้องนะคะรัวชัตเตอร์ให้แน่นๆเลยโอ้โหระยิบระยับทั่วสกาวท้องฟ้าเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้ครับแตงโม ผมอิจฉาคนที่กำลังบันทึกวิดีโออยู่
นั่นน่ะสิเราสองคนต้องมาเป็นพิธีกรนะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยรู้ว่าแต่ละชุดเนี่ยมีความโอ้โห
ใช่ไหม โอ้